เมนูนี้จานนี้
ยำปลาแซลมอนค่ะ
ยำปลาแซลมอน
จะมีเม็ดมะม่วงนะคะพี่
สวัสดีครับปักหลัก_channel นะปักหลัก_channel คลิปนี้นะกลับมา ที่เดิมอีกแล้วนะร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นร้านแซ่บ เวอร์ยืนหนึ่งของชลบุรีเลยนะของตลาดหน้าศาลเลย นะครับนี่นะลูกค้าเข้าไม่หยุดเลยในร้านนี้คนเต็มแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปดูเมนูนะยำแซ่บ100เมนูครบเครื่องเรื่องความแซ่บต้องมาร้านนี้เลยนะครับ นี่นะให้ดูเมนูก่อนนะนี่นะครับ นี่ที่เห็นเนี่ยนะครับ อันเนี้ย เป็นหน้าเดียวนะมีด้านหลังด้วยนะครับนี่เลย โอ้ยเดี๋ยวนะ นี่นะครับอันนี้แบบ นี่นะอันนี้เบอร์สำรองที่นั่งนะครับหรือว่าสั่งออเดอร์ล่วงหน้าก่อนนะนี่นะครับ เพราะว่าลูกค้าเยอะจริงนะร้านนี้นะครับ นี่แม่ค้าสาวสวยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มือยำนะมือยำ <laughs> ตอนนี้พี่เปิ้ลเป็นมือตำแล้วนะ
นี่ค่ะพี่
โอ้ยมาถึงเมนูนี้จานนี้
ยำปลาแซลมอนค่ะ
ยำปลาแซลมอน
120ค่ะจานนี้
120 บาท
เปลี่ยนจากยำในกะละมังเป็นในครกแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้ต้องไปยำในครกแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วนะ
ได้ค่ะไม่เป็นไร พอหมูย่างไปแล้วเนาะ
ไปหมดแล้วอันนี้ต่อบินของน้องเลยแยกน้ำยำกุ้งสุกนะแล้วก็ใส่เหลือไข่แดงเค็ม แล้วก็ใส่มะม่วงให้น้อง
นี่นะตอนนี้ ตำยำไม่ทันต้องไปในครกแล้วนะ
ลูกค้าชอบพี่บอกแซ่บมาก
ลูกค้าชอบนะมันนัว
มันนัวค่ะพี่มันนัว
อันนี้ของน้อง
เป็นแบบแยกน้ำยำ
เรียกน้ำยำค่ะ ต่อบินใหม่เลยนะโต๊ะ11ยำถั่วพูกุ้งสด แม่ถั่วพูหนูอยู่ไหนหนูขอ
น้องเบสก็ยำแซ่บไม่แพ้พี่เปิ้ลเลยนะถ่ายทอดเคล็ดลับวิชามาครบถ้วนนะ
ลูกค้าเน้นค่ะต้องคนผมทองนะคะ
<laughs> มี request ด้วยนะถ้าไปดูคลิปเก่าๆปักหลัก_channel นะ ลูกค้ามาแบบติดใจนะติดใจรสมือของ น้อง สาวสวยนะ นี่นะมาทั้งหน้าร้านทั้งหลังร้านนะ ตอนนี้โดนล้อมไว้หมดแล้ว มอบยำมาซะดีๆ
อันนี้ต่อด้วยยำถั่วพูนะคะกุ้งสด
<laughs> ยำถั่วพูกุ้งสดนะครับ
ของน้องได้แล้วค่ะ
ยำแซ่บได้แล้วนะครับในใส่แพ็กเกจอย่างดีเลยนะครับ เป็นแบบแยกน้ำยำนะ
ต่อด้วยที่โต๊ะ
ใช่ค่ะ
ยำสามกรอบ
ต่อด้วยเล็บมือนาง
ต่อด้วยยำเล็บมือเธอนะ <laughs> เล็บมือนาง แซ่บครบจบที่ร้านเลยนะ
ค้าไม่เยอะค่ะพี่ <laughs> มา
ลูกค้าไม่เยอะนะ แต่ <laughs> บินนักหนัก
ค่ะจดเลยจดเลยพี่ แป๊บเดียวค่ะ ลูกค้าประจำลูกค้าประจำ
ใช่แล้วก็มียำเล็บมือนางต่อด้วยยำสามกรอบ
ยำเล็บมือนางยำสามกรอบ
ค่ะพี่
นี่นะครับ
จะเป็นถั่วพูนะคะชุดนี้
อันนี้ยำถั่วพูนะครับ
จาก 70 บาทค่ะชุดนี้
นี่70 บาทนะ
หนูส่งลูกค้าเลยลูก
นี่นะ
โต๊ะ
กติกามาถึงเขียนออเดอร์แล้วก็
หนึ่งลูกขอหนึ่งโต๊ะหน่อย
ปักหลักทิ้งไว้นะครับ
จ้าอันนี้ใส่กล่องเนาะจ้าจ้ะ
อันนี้ต่อด้วยยำสามกรอบค่ะ
นี่ต่อด้วยสามกรอบนะฮะ อันนี้ใส่จานป่ะ
ค่ะใส่จานหมดทานที่โต๊ะนะคะ
นี่ โอ้ยนี่ยำเล็บมือนาง
60 บาทค่ะ
60 บาท เมนูนี้ <laughs> ลังเลเลยเพิ่มได้นะ
เยอะค่ะ
<laughs> อันนี้ตัดใจ
แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยต้มยำทะเล
ต่อด้วยต้มยำทะเลนะครับ
ลูกค้านั่งเมนู ลูกค้าจดไปยังคะลูก
ครับจดแล้วจดแล้ว
ยำต้มยำนะต้มแซ่บนะ มีครบเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นสามกรอบ
ค่ะสามกรอบจะมีเม็ดมะม่วงนะคะพี่
นี่มีเม็ดมะม่วงนะครับ
ค่ะ เม็ดมะม่วง แล้วก็มีปลากรอบแคบหมูค่ะเมนูนี้70 บาทค่ะ
70 บาทนะครับ นี่ครับ เมนูนี้นะครับเจาะลึกเจาะลึก
ค่ะ เอาต่อด้วยต้มยำ ต้มยำของ ยำกุ้งสุกนี้สุก
มีต้มยำนะมีคือ ส้มตำยำต้มยำต้มแซ่บ ทุกอย่างที่ แซ่บนะมีหมดเลยนะครบอย่างที่ผมพูดเสมอนะ เปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับครบเครื่องเรื่องความแซ่บนะ100เมนูแซ่บนะครับ แต่ถ้าใครอยากทานอะไรเป็นพิเศษคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวพี่เปิ้ลเพิ่ม <laughs> นี่มาเติมแมงดามาเติมแมงดานะ
ต้มมาใหม่ๆต้มมาใหม่
นี่ ต้มมาใหม่ๆนะอันนี้ signature ของที่ร้านเลยนะครับ นี่เปิดตำนานแมงดาตัวละ80 บาท
ๆหมดไปกี่ตัวแล้วเปิ้ลวันนี้
วันนี้ชุดแรกหมดไปแล้วค่ะอันนี้เพิ่มชุดสองค่ะวันนี้คนเยอะมากจ้ะ
อันนี้ชุดสอง
ชุดแรก40
40 ตัวนะชุดแรกหมดไปแล้ว40 ตัวอันนี้เพิ่มชุด2นะครับ
สอง
หนุ่มเมืองชลกำลังหยิบมาเติมนะครับ
ตอนนี้ลูกค้า3 โมงมาถึงพร้อมทานค่ะ
3 โมงพร้อมทาน
จากแต่ก่อนจะเป็น4 โมงเนาะเดี๋ยวนี้เป็น3 โมงค่ะ
ครับไม่งั้นไม่ทัน <laughs>
ของกุ้งสุก
นี่นะครับ
อันนี้แต่แม่
นี่เสริมเพิ่มเติมนะครับ เรียกกำลังเสริม นี่ให้ดูด้านหลังนะครับ นั่งทานนี้ โต๊ะเต็มหมดแล้วนะครับตอนนี้นะ
น่าจะไปยำไหน
เนี่ยเดี๋ยวแม่จะ
ยำในครกนะคะ
ไอ้ยำในครกนะครับ
ลองทำให้ลูกค้าติดใจ
อันนี้ มันจะแซ่บนัวนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในครกกันนะ
เป็นยำกุ้งสดนะคะพี่
นี่เป็นยำกุ้งสดนะ
ใช่ค่ะ
กุ้งสุก
กุ้งสุกกุ้งสุก
กุ้งสุกนะ
ค่ะ ทีเด็ดของที่ร้านก็คือมะนาวสด
มะนาวสดแท้ 100% นะครับ
100%เลยค่ะ ถ้าเราเป็นยำในครกหนูก็จะใช้เป็นมะนาวลูกเลยพี่
ออกเป็นลูกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ นี่นะ 100% มะนาวแท้นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ลงครกมานานแล้วนี่ กลับมาลงครกอีกรอบนึงนะครับนี่
นี่เลยค่ะเมนูนี้
นี่นะห่างหายจากการลงขอบครกไปนานนะ
เนี่ยค่ะเราก็จะมีผักเรียงขึ้นใส่จานนิดนึงค่ะพี่
นี่
ถ้าเป็นยำนะคะ
ครับ นี่จัด จัดจานน่าทานมาก
เมนูนี้ที่ร้าน60 บาทค่ะพี่เอก
เมนูนี้60 บาท
60 บาทค่ะแบบนี้กันเลยค่ะพี่
นี่นะได้แบบพูนๆเลยนะครับอันนี้ confirm 100% ไม่ใช่เฉพาะหน้ากล้องนะครับ
ค่ะ แบบนี้เลยค่ะพี่
คือมาได้ตามนี้เลยนะครับล้นๆพูนๆกันเลย
เนี่ยค่ะ ค่ะใช่ค่ะเนี่ยอันนี้ของลูกค้าค่ะเนี่ย60 บาท
อันนี้ของลูกค้านะครับ
จ้ะ
ไปแล้ว
มาไม่คิดเนาะอันนี้ของขาประจำ
เนี่ยแหละอ่ะได้
อ๋อของไอ้ตัวเล็กอย่างเดียวเหรอ
ใช่ แล้วก็ต่อด้วยโต๊ะโต๊ะไหนอันกินเนี่ยที่เขาบอกแม่ต้มยำรวมมิตร
ต้มยำรวมมิตรสามกรอบหนึ่งตำไหลบัวกุ้งสดหนึ่งข้าวเปล่าสอง อันนี้ก็มีเครื่องตำเหมือนกันมีตำทะเล พี่ได้แล้วจ้ะ
อันนี้เป็น
ต้มยำค่ะรวม
ต้มยำนะครับต้มยำรวมมิตรนะ
แล้วก็ต่อด้วยยำสามกรอบค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยยำสามกรอบนะครับ
แม่มีตำไหลบัวกุ้งสดด้วย
ตอนนี้ผมมีจิ้มจุ่มมีหมูกระทะเปิดใหม่ใช่ไหมพี่ ไม่ชอบ
แม่หนูยังเหลือให้ลูกค้าแม่
เมนูสามกรอบนะ
เอกสาร
นี่นะแบบกรุบกรอบกรุบกรอบ น่าทานนะเมนูนี้นะ
ตำไหลบัวกุ้ง
อันนี้เป็นไหลบัวนะครับ
ตำไหลบัว
น้องแบน โต๊ะไหนอ่ะแม่โต๊ะไหน
กลิ่นต้มยำหอมมากนะ
ใช่สองจาน กระเป๋าไม่มีแล้วใช่ไหม
ครับจดเมนูได้เลยนะครับ นี่นะอันนี้เป็นถั่วัพูกุ้งสุกนะครับ
ถ่วพูค่ะ
เดี๋ยวรบกวนปักที่หลักไว้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับทีนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต่อด้วยน้ำตกหนึ่ง